เอาสิ จะร้องเหรอจ้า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 
ค่ะพ่อ
ครับครับนี่อะไรครับ
ปวดคอแล้วไง
ทำไมปวดท้องไปทำอะไรมา
ปวดคอ
เอ้าจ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 ้า
จ้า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 
จะร้องทำไมครับ
เนี่ยอะไรไม่ไหวละ ปวดคอกินเยอะเกินไปอ่ะ
จ้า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 
จ้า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 ปวดอื้อแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมหนูปวดอื้อแล้ว
ปวด
โอ้ยพ่อจะไปหาที่อื้อให้ที่ไหนที่นี่นะ
ทนไม่ไหวแล้ว
เอ้าทำไมทนไม่ไหวอื้อข้างทางไม่หรอทางนั้นอ่ะ
ทนไหวสิ
เอาเหรองั้นก็ไปอื้อที่บ้านเนาะจ้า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 
จ้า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 จูจ้าจูจ้า
จะร้องทำไม ไม่ต้องหัวเราะหรอก
จ้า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 
มันง่วงนอนหมามันเสียงดัง
พ่อลองจ้าจ้าอีกที
จ้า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  ไอเอาเงียบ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 พ่อจะกล่อมน้องเอ
มีตาเดียว
เอ
โลก
จ้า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 
นึง แม่น้ำแห่งหนึ่งที่มัน มีติดกันเลยแม่น้ำ
เออเดี๋ยวฟังพี่สุดเลย
น้ำนั้นมันไม่มี ใส ใสไม่มีสีมีปลา
จ้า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 
มีหนองน้ำหนุ่มน้ำคุณและ พวกจาย ตาแก้วคนนั้น
เอ้าหัวเราะทำไมลูก
น้ำลงไป
ไม่หัวเราะหรอกจ้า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  จ้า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 
ลงน้ำที่ลงมาจากที่ตก ใต้สะพาน
นี่ฟังพี่สาธุร้อง โอ้
มาจากใต้สะพาน
โอ้อะหลับหลับหลับ
ใต้สะพาน
นี่
ใช่ว่าจะมันมีน้ำ
เอ
ก็จำหัวลงมา
เอ
หัวข้างไหนคะข้างบนสะพาน
อืม
พ่อคะหนูเห็นนกอะไรขาวๆนกอะไร
นกอะไรนะ นกพิราบหรือเปล่า
ไม่ใช่นกกระจาง นกกระจาง ยาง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  นกกระจางกระจางกระยางกระยาง
เอาจุ๊บเหม่งคนก่อนนอนที่หลับฝันดีนะบอกไว้แล้วก็เบาๆแล้วก็สะดุก็เบาๆด้วย
สวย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  สวย สวยสวยปูสวยปูสวย
เอ้าเอาง่วงนอนก็หลับไปสิหลับสิเอ เอาพ่อกลับแล้วโอ้ไม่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  no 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 no
พอเราจะจะใจที
จ้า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  โอ้จ้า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  โอ้จ้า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  โอ้จ้าจ้าจ้าโอเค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  เอานี่อุ้ยตัวอะไรเนี่ยดูซิดูหน้ามันสิน่ะ เห็นไหม เห็นหน้ามันสิดูหน้าบูดบูดสิน่ะอุ้ย หน้าบูดบูดมันสิน่ะเห็นไหมน่ะ ตัวอะไรนะ เห็นไหมลูก ตัวอะไรนะเออลุงทำหน้าบูดสิน่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยทำหน้าบูดสินะ เอากล่อมตัวเองนอนกล่อมเลย กล่อมหลับเลยเอ เอ กล่อมตัวเองนอนเลยเอ เอ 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 เอากล่อมตัวเองหลับสิ เอ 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 เอา กินตีนซะแล้ว ทำลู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 สิ ลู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 ทำไงลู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 อ่ะ เอ้าใครอ่ะใครมันยิ้ม ทุจ้าสิจ้าทำไง จ้า ไหนจ้าทำไงจ้า จ้าจ้าก่อน ไหนจ้าจ้าสิ จ้า จ้า bye bye ด้วย bye bye อันนี้มันน้อยน้อยด้วยนะ น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อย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  ยิ้มหวานหวานหน่อย ยิ้มหวานหวานอุ้ยหวานโพด โอ้ยหวานแท้ลิ้นเอาหูเข้าไปสิลิ้นน่ะ ไม่ต้องเอาออกมายิ้มมายิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวาน ไหน
ไฟช็อตสาธุ
เออก็ไฟช็อตนั่นแหละดูดีๆสิ ไหนจิ้งจกอยู่ไหนนะ ไหนตรงไหนมีจิ้งจกไหนจิ้งจกอยู่ตรงไหนเอ้าอย่าเพิ่งหัวเราะเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหัวเราะไหนจิ้งจกอยู่ไหนโลก เอาดูหน้ามันเนี่ยดูหน้ามันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นหน้ามันเนี่ยหน้ามันร้องไห้อ่ะ ดูสิ
หน้าอะไร
หน้ามันร้องไห้น่ะใครหนุ่มขี้เลียใหญ่เนี่ย เฮ้ย ไหนจิ้งจก ไหนจิ้งจกโอ้โหง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วโอเคโอเคโอเค